ก็อ่าวันนี้นะครับเป็นครั้งแรกที่บริษัทของเราได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับผมก็คือ คาว Entertainment ครับผม
ค่ะ
ครับ
ภูมิใจไหมภูมิใจไหม
ภูมิใจครับเพราะว่าตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาแบบเหมือนเรา
ภูมิใจ
ทำงานแล้วเราไม่เคยได้ออกมาพูดเลยว่าเราทำอะไรไปบ้างอะไรเงี้ยก็เลยจะทำให้คนหลายๆคนเนี่ยสงสัยว่าแบบเออสรุปแล้วว่าบริษัทเราทำอะไรอะไรเงี้ยครับตอนนี้ก็ได้พูด
เห็นว่ามีแบบอ่านักแสดงเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรเด็กในสังกัดแล้วใช่ไหมวันนี้
ใช่ค่ะ คือจริงๆอยู่ค่ะ
ใช่
จริงอยู่
จริงๆอยู่
จริงๆอยู่
อันนี้คือไปหว่านล้อมหรือหลอกล่อไงบ้างคะบอกเพื่อนยังไงบ้าง
<laughs> เอ่อไม่ใช่ทางตรงค่ะ เป็นอ้อมๆอ้อมๆมาใช่
เอามอมมาด้วย
วิธีวิธีการคัดเลือกแบบว่าคนที่จะเข้ามาเป็นเด็กในสังกัดเราเรายังไงบ้าง
คือจริงๆปีที่ผ่านมาเราเราพยายามเตรียมพื้นฐานของการที่จะดูแลคนให้ได้อยู่ค่ะ แต่ว่าจริงๆเนี่ยพอดีว่าเราเหมือนแบบรู้จักกันอยู่แล้วแล้วก็
แล้วเจอกันอยู่แล้วใช่
สไตล์การทำงานเข้ากันได้อยู่แล้ว จริงๆก็เลยแบบมาคลอดมาก่อนคนแรก แต่ว่าในปีเนี้ยค่ะ เราจะเริ่มรับคนเพิ่มแล้วค่ะ
ครับผมเดี๋ยว
ใช่ค่ะ
รอติดตามรายละเอียดแล้วกันครับ
จะจะจะ
ใช่ค่ะ
cast หรือว่าจะเฟ้นหายังไงสำหรับสำหรับค่ายเรา
อ่าผมผมรู้สึกว่าอาจจะไม่ใช่การแบบว่าเหมือนจัดเป็นอีเวนต์หรือว่าอะไรเงี้ยเพ่ราะว่าผมรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้มันจะ
ใช ค่ะ
ทุกคนน่ะสามารถทำทุกอย่างได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วครับเราอะเราในฐานะค่ายเนี่ยเรามีหน้าที่ในการสนับสนุนเขาในสิ่งที่เขาทำไม่ได้หรือว่าส่งเขาให้ไปได้ไกลกว่าเดิมอะไรเงี้ยครับผมก็เลยรู้สึกว่า
ค่ะ
คงไม่ได้จัดเป็นงานแต่คงแบบทำเป็นอีเมลขึ้นมาแล้วให้ทุกคนส่งโปรไฟล์เข้ามาอะไรเงี้ยครับ
ส่งใช่ค่ะ
ครับผม
ส่วนใหญ่จะเป็นแบบเด็กใหม่ทั้งหมดเลยหรือว่าจะเป็นแบบคนที่มีผลงานมาบ้างแล้วแล้วเอามา
จริงๆไม่มีกรอบเลยค่ะอาจจะเป็นทั้งสองได้เลยค่ะ
ใช่ใช่ ใช่ขอขอแค่ให้มั่นใจในตัวเองอะครับ
มีดีลส่วนตัวไหมกับแบบเอ้ยเพื่อนๆมาดึงเข้าค่ายเรา
จริงๆยังไม่เคยดีลกับใครเลยใช่ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเหมือนมันเพิ่งพร้อมเมื่อสักพักว่าเราคุยกันก่อนอีเวนต์นี่เองค่ะว่าแบบเฮ้ยโอเคเราพร้อมแล้วเราดูแลตัวเองได้แล้วเราพร้อมที่จะดูแลคนอื่นได้แล้วอะไร
ไม่ไม่มีใช่ ครับ
พอมาเป็นผู้บริหารจริงๆความรับผิดชอบอะไรใดๆมันเป็นไงบ้างคะแบบปีสองปีที่ผ่านมา
เอ่อ
ปีที่ผ่านมาก็ค่อนข้างหนักหน่วงนะคะ
หนักหน่วงครับใช่ครับเหมือนกับว่าพอก่อนหน้านี้ที่เรา <coughs> โทษครับ ก่อนหน้านี้ที่เราทำงานเบื้องหน้าอย่างเงี้ยเราก็จะทำแค่เบื้องหน้าอะไรเงี้ยครับแล้วพอพอเราต้องมาบริหารงานเองปุ๊บอะผมเลยรู้สึกว่า มันยังมีหลายๆอย่างที่เรายังต้องเรียนรู้อีกแล้วก็เรื่องของการตัดสินใจของเรามันก็ยังไม่เฉียบคมเรายังไม่มีประสบการณ์ขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับผมก็เลยรู้สึกว่าผมน่าจะต้อง
ใช่ พัฒนากันอีกเยอะใช่
พัฒนากันอีกเยอะเรียนรู้กันอีกเยอะครับผม
คือภาพภาพว่าพวกหนูยังเป็นเด็กอยู่อะไรเงี้ยค่ะหลายคนก็จะอาจจะมองว่าเฮ้ยทำจริงหรอหรือว่าแค่ออกหน้าอะไรเงี้ยตรงนี้แบบอยากสื่อสารอะไรกับคนที่แบบอาจจะติดตามอยู่อะไรเงี้ย
ครับผม ครับผม ทำจริงๆอะ
ทำจริงสุดๆค่ะนี่ยังไม่ได้นอนกันเลยค่ะ
ยังไม่ได้นอนเลยครับ
คือเราจะข้ามเส้นยังไงบ้างกับบางคนเขาอาจจะสบประมาทเราว่าแบบ
คนอาจจะมองว่า
เออ
ยังเด็กอยู่อะไรเงี้ย
แค่แค่แบบเอาออกหน้าอะไรเงี้ย
ที่
ทรีตี้ค่ะ
แต่ผมผมว่าก็เข้าใจได้ครับเพราะว่า ก็ปฏิเสธไม่ได้เพราะว่าตอนนี้เราก็ยังทำเบื้องหน้าอยู่ด้วยอะไรเงี้ยแล้วแล้วเบื้องหลังพอเราทำด้วยคนก็อาจจะคิดว่าเอ๊ะ
ใช่ ใช่
ไม่ได้ทำจริงหรอกอะไรเงี้ย
ใช่ นั่นคือเหตุผลที่ในปีที่ผ่านมาเราพยายามทำงานกันให้ได้ให้ได้มากที่สุดก่อนแล้วค่อยออกมา
ให้ได้ให้ได้มากที่สุด
เปิดบริษัทแล้วก็พูดตรงๆครั้งแรกเพราะว่าเราจะได้แบบเห็นผลงานของเลยว่าว่าเราสามารถที่จะทำได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
ใช่ ครับผม
ลูกค้าที่เราเคยทำผ่านมาทั้งหมดก็คือจะเห็นตั้งแต่แรกเลยว่าเราเนี่ยลงไปตั้งแต่ day one เราแบบเข้าไปคุยกับลูกค้ารับบีฟลูกค้าแล้วก็เหมือนอยู่ด้วยทั้งแบบ production ด้วยการถ่ายทำอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเรารู้สึกว่าบางทีถ้าเราพูดไปก่อนอาจจะแบบ ไม่น่าเชื่อถือเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าพอมีผลงานออกมาแล้วลูกค้าเห็นแล้วอะไรเงี้ยอาจจะพูดได้มากกว่าแค่คำพูดของเราอะไร
ใช่ใช่ใช่
กับกับการร่วมงานของค่าย
เงี้ยค่ะ
ที่เห็นว่ามันจะมีโปรไฟล์จาก แบรนด์ที่มันไม่ใช่แบบ มันเป็นแบรนด์ global อ่ะที่เราได้ไปร่วมงานรู้สึกยังไงบ้างที่เราไปได้ดีลดีลใหญ่ๆพวกนั้นมา
ค่ะ จริงๆในปีที่ผ่านมาค่อนข้างตื่นเต้นแล้วก็ท้าทายมากค่ะเพราะว่าแต่ละแบรนด์ที่เราได้ทำงานด้วยเป็นแบรนด์แบบ
ใช่ครับ
เนี่ย
แบรนด์ใหญ่หมดเลยแล้วก็ยิ่งพอเขาแบบให้โอกาสให้เราได้กระโจนลงไปทำให้เราได้ออกไอเดียเลยยิ่งแบบตื่นเต้นว่าเราจะทำได้แบบ
อืม
ตามที่เขาคาดหวังไหมค่ะ
ใช่ครับก็ขอบคุณ partner ทุกคนนะครับในปีที่แล้วโทษทีเสียงผมหายแล้ว
partner ทุกคนนะคะ ใช่ เออร้องเพลงเยอะไปหน่อยค่ะ
ขอบคุณ partner ขอบคุณ partner ทุกคนนะครับที่ที่สนับสนุนเรา
แล้วก็ให้โอกาสพวกเราในปีที่ผ่านมาค่ะ
ใช่ ครับผม
อย่างอย่างคนรอบข้างแบบเขาชื่นชมเขาว่าแบบเราสองคนดูแบบโตขึ้นดูแบบ เป็นผู้ใหญ่ขึ้นอ่ะ
จริงๆส่วนมากก็จะเป็นคนในบริษัทที่ใกล้มากจริงเพราะว่าปีที่ผ่านมาไม่ค่อยเจอเพื่อนเลยค่ะ
ใช่
ทำแต่งาน
ทำงานอย่างเดียวเลยเห
ใช่
ทำแต่งาน
รอ
ค่ะ
ใช่ครับ
คือคือถ้าถ้าพี่ถามแล้วแบบบ้านๆเลยสภาพอยู่ออฟฟิศหนูหนูแบบยังไงมัดฟูไหม
อ่าไม่ใช่สภาพนี้แน่นอน
เอา
ก็คือแบบแบบลุยแบบลุยแบบจริงจัง
ค่ะ <laughs> ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ทำทุกอย่างตั้งแต่คุยลูกค้า
ใช่ค่ะ
ใช่ครับอันไหนในในกระบวนการไหนที่เราคิดว่าเราจะเป็นต้องเข้าเราก็จะเข้าไปดูทุกทุกกระบวนการ
ใช่ค่ะ ช่วงแรกๆเนี่ยเข้าหมดแต่ว่าพอหลังๆเริ่มมีทีมก็จะมีบางอย่างที่เราแบบสามารถเหมือน
เหมือนเซต
skip ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่
เออหรือว่า step back ออกมาแล้วรอให้ทีมส่ง feedback มาอะไรเงี้ยเราก็จะคอยเช็ค
ใช่แต่จริงๆ ภาพรวมก็คือยังดูทั้งหมดอยู่
ครับผม
มีเป้าหมายไหมคะว่าสูงสุดของเราของบริษัทเราคืออะไรตั้งกันไว้ไหม
เค พี ไอ
เอาจริงๆแล้วอะถ้าหนูอะยังไม่ได้ตั้งขนาดนั้นค่ะแต่ว่าก็อยากจะให้มันได้ดีขึ้นกับปีนี้เพราะว่าอยากจะทำงานที่มากขึ้นกว่าในปีนี้สนุกกว่าปีนี้เลย
เออ ใช่ครับแล้วก็
คือที่ผ่านมาก็สนุกแล้วนะคะแต่ว่าอยากจะทำที่มันแตกต่างมากขึ้นไปอีก
ใช
ปีนี้โจท่ย์พวกเรายากด้วยสิได้ข่าวได้ข่าวต้องรับผิดชอบ
ใช่ค่ะ
มีทั้ง festival อันหนึ่งที่ต้องดูแล
ใช่
stage
ใช่ครับ
จริงๆปีที่แล้วเรามีการเรียนรู้กันกับพี่วุฒิไปค่อนข้างเยอะเลยค่ะตลอดปีที่ผ่านมามีการแบบไปช่วยเบื้องหลังบ้างบางอย่างหรือว่าไปสั่งเกตการณ์
ใช
คิดว่าปีนี้น่าจะผ่านไปได้ค่ะ
น่าจะผ่านไปได้ครับ
ชิลไหม
เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
คือ
บอกได้เดี๋ยวบุ๊กพี่ก็ support ไปตรงนี้แล้ว
ได้ค่ะ
เออ
คือผมว่าผมว่ามันเป็นโอกาสที่ดีด้วยพอเราได้งานที่ใหญ่ขึ้นเนี่ยครับ
ค่ะ
ผมรู้สึกว่าสเกลบริษัทเรามันก็จะใหญ่ขึ้นตามไปด้วยแล้วมันก็จะทำให้พี่ๆทีมงานตอนนี้ไม่เหนื่อยเกินไปอะไรเงี้ย
แต่แต่งานเบื้องหน้าก็ยังไม่เฟดเ
ยังครับยังครับ
เป็นเบื้องหน้ายังทำอยู่ค่ะ
ถ้าพี่ถามเอาแบบจริงๆภาษาผู้จัดการนะมันมันรวยไหม่ลูกแบบ
<laughs>
เออแบบอยากรู้แบบเออ
มันมันได้กำไรไหม
เฮ้ยไอเลย
หรือว่าหนูอยากอยากอยากหาประสบการณ์หรืออะไรเงี้ยอ
เออ
จริงๆปีแรกเป็น
ยาก
part การหาประสบการณ์ซะส่วนใหญ่ค่ะ ปีต่อไปอยากรวยค่ะ
ใช่ใช่
อ๋อ
หวังเงินด้วยนะ
<laughs> หวังหวังอะค่ะ
หวังเงินหวังกำไรกำไร
ผมอยากรวยตั้งแต่เกิดแล้วครับ
อ๋อ
<laughs>
ครับผม
เอ็นดูแสดงว่าต้องมีทะเลาะกันบ้างแหละ
ไม่ค่อยนะคะ ถ้าใน part การทำงาน
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เถียงกันเรื่องงานอะไรเงี้ยครับเพราะว่าแบบ
ใช่ค่ะแต่แต่ว่าไม่ถึงกับทะเลาะ แต่ว่าก็
ใช่ใช่
การทำงานมันเหมือน brainstorm กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะอ่ะก็เนี่ยเอาฝากบริษัทก่อนจะได้ถามวาเลนไทน์ลูกอ่ะ
อ่าครับ
ค่ะก็ฝาก
ฝาก
คาว เอนเตอร์เทนเมนต์ ด้วยนะคะ เบื้องหน้าก็ยังรับ
ครับผม
เบื้องหลังก็รับค่ะ
ครับผมยังไงถ้าอ่าสนใจ อยากร่วมงานกับเรานะครับเรายินดีมากๆนะครับสามารถติดต่อมาได้นะครับ
อ่ะปังๆนะลูกอ่ะวาเลนไทน์เป็นไงลูกวาเลนไทน์
วาเลนไทน์ค่ะ
วาเลนไทน์ซ้อมอยู่นี่ครับ
ใช่วันไทยอยู่นี่ค่ะ
ใช่
ให้นาฬิกากันมาคะ
อ๋อใช่ใช่แต่ว่าคือผมเมื่อวานผมก็ซื้อนาฬิกาให้แล้วก็หลังจากที่
ใช่ใช่
ซ้อมเสร็จก็ให้อะไรเงี้ยครับเออ
ทำไมถึงแบบให้นาฬิกา
จะได้มีเวลาเนาะ
จะได้มีเวลานอน
ที่ตอนตอนแรกผมคิดว่าผมจะให้อย่างอื่นแต่ว่าผมรู้สึกว่าแบบเออไหนๆก็ให้แล้วเราเราน่าจะให้อะไรที่มันแบบมีมูลค่าอะไรเงี้ยอย่างน้อยถ้าแบบ
<laughs>
อย่างน้อยอย่างน้อยถ้าถ้าสมมติว่าวันหนึ่งเขาขายมันก็จะได้มีราคาอะไรเงี้ย
อ้าวอุ๊ย
ไม่เผื่อพูดเผื่อ
คิดเผื่อ
ขายได้
เผื่อ
คิดเผื่อ
ขายได้เป็นกำไร
เป็นกำลัง
พูดเผื่อ
เออ
ไม่ไม่แล้ว
เสียงหาย
แล้วตอนที่ให้นี่คือเขาไหว้แบบนี้ป่ะคะต้าเหนิงไหว้แบบนี้
ไม่ตอนตอนที่ไหว้ผมไม่ได้อยู่อะผมกลับไปแล้วครับแต่ว่าคือคือผมมาก็เอาไป
ไม่ได้อยู่อ่ะ
ทิ้งไว้ให้เขาที่ห้องตอนที่ผมไป fitting อะไรเงี้ยครับแล้วก็กลับ
ยัง ยังเหนืองเองคาดหวังไหมว่าวันวาเลนไทน์ฉันจะต้องได้อะไรอะไร
จริงๆไม่คาดหวังเพราะปีที่แล้วหนูได้หินหินในดอกหินกระบอกไม้ปลอม
เวอร์
หินในดอกไม้ปลอมจำได้ป่ะที่มันเป็นขวดแก้วอ่ะขวดแก้วมีก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้คาดหวังแล้วอะไรเงี้ย
เอา
ไม่ไม่ได้หมายถึงว่าแบบพูดกดดันนะคะแต่รู้สึกว่ายุ่งมากๆเลยช่วงนี้แล้วก็ไม่คิดว่าเขาแบบจะมีเวลาไปหาให้
แล้วเมื่อวานทำลายผมแย่มากคือผมมาซ้อมเอ้ยมาบวงสรวงบวงสรวงเสร็จผมไปโรงพยาบาลฉีดยาแล้วผมก็กลับมาซ้อมแล้วก็ไปซื้อของแล้วก็เอาไปให้เขาอะไรเงี้ย
แล้วก็ซ้อม
ชีวิตมาก
แย่เลย
อันอันนี้เริ่มเป็นการเมาแล้วเริ่มไม่มีอะไรแล้ว
ค่ะแต่ว่าต้าเหนิงถูกใจเนาะถูกใจเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ
อ๋อ
ถ้าเหนืองละเหนืองละให้อะไรเจ
เรา
ยังไม่ได้ให้เลย
อ้าว
จริงปะเนี่ย
ทวงดีเจทวงนะ
เพราะว่าไม่ได้คิดว่าแบบมันจะเหมือนมีอะไรคิดว่าก็คือทำงานกันเลย
แล้ว
ไม่เป็นไรแต่ผมไม่ซีเรียสครับ
เลิศ
ผมไม่ซีเรียส
แล้วมีแผนจะแบบทำงานหนักมีแผนจะไปเที่ยวพักผ่อนอะไรไหมคะ
ตอนนี้ยังเลยค่ะ
ตอนนี้ไม่มีเพราะว่าเพิ่งกลับมาจากไปเที่ยวกับเพื่อนๆที่ญี่ปุ่นตอนปีใหม่อะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ลุยงานเต็มที่ครับ
ใช่
ครับผม
อย่างอย่างปีนี้เป็นวาเลนไทน์ปีเท่าไหร่ของคู่เราแล้วอะ นับได้ไหม
น่าจะปีที่เจ็ดครับปีนี้ ใช่ใช่ใช่
อะไรที่ทำให้แบบคู่เรามันยังแบบ
เร็ว
ทะเลาะกันตลอดเวลาทะเลาะกันตลอดสุดๆครับ
<laughs>
ครับผม
แต่ไม่กลัวใช่ไหมเลขเจ็ดอะไรอย่างเงี้ย
ต้องมองแล้ว
ก็ รอดู
รอดูรอดู <laughs> มีแล้วจะบอกนะ
อ่า
ครับผม
โอเคอยู่เรื่อยๆอ่ะ
โอเคเรื่อยๆครับครับผม
โอเค โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ